ครับตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำวันนี้นะครับก็คือตัวตัวนี้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์นะชื่อแบรนด์ Alexis So เห็นไหมฮะ Alexis So นะครับเรามีการผลิตจากประเทศเกาหลีใต้นะครับ Alexis เนี่ยฮะจะเห็นชัดนะครับ Make in Korea นะครับแล้วก็ถามว่าวันนี้เองเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้คืออะไรนะครับถ้าเปิดมาด้านในนะครับจะเห็นเป็นขวดสีม่วงๆอย่างนี้นะฮะแล้วก็ จะมีขนาดอยู่ที่ห้าสิบมิล นะครับตัวนี้เองต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเป็น booster ampoule นะครับถือว่าเป็น booster ampoule ตัวแรกของประเทศไทยนะครับที่ได้รับการยอมรับนะครับจากคนเกาหลีใต้แล้วก็คนในภูมิภาค Southeast Asia นะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะฟื้นฟูนะครับสภาพผิวนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้เอ่อเรียกว่ามีการตอบ เดี๋ยวนะฮะแป๊บนึงนะฮะ นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการตอบรับจากลูกค้าคนไทยนะครับแล้วก็คนเกาหลีใต้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถฟื้นฟูสภาพผิว Booster Ampoule คืออะไรนะครับก่อนที่เราจะรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ผมอยากให้ดูก่อนว่าแบรนด์ Alexis So ของเรานะฮะเรามีมาตรฐานการผลิตจริงๆนะฮะสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะเรามีการผลิตที่โรงงานนะครับติดอันดับนะฮะ top three ของประเทศเกาหลีใต้นะครับเป็นโรงงานที่มีเครื่องจักรที่ทันสมัยที่สุดของประเทศเกาหลีใต้คือ คอสไนน์ นะครับถ้าดูจากตัวบนกล่องนะฮะเราจะมีมาตรฐานการเอ่อเรียกว่าหน่วยงานนะฮะจากทางภาครัฐและเอกชนของประเทศเกาหลีใต้เนี่ยให้การยอมรับนะครับสำหรับตัวแรกนะครับอันนี้จะเป็นแบรนด์ K นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองจากทางภาครัฐของประเทศเกาหลีใต้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีฐานการผลิตและได้มาตรฐานจากประเทศเกาหลีใต้จริงๆนะครับตัวที่สองนะครับจะเป็นตัว เค เอฟ ดี เอ นะครับแน่นอนครับเรามีการผลิตสินค้าจัดจำหน่ายในประเทศเกาหลีใต้เราต้องมีการขึ้นทะเบียนกับองค์การอาหารและยาประเทศเกาหลีใต้ด้วยนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ เค ซี เอ นะครับ เค ซี เอ คืออะไรครับ เค ซี เอ คือสมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางแห่งประเทศเกาหลีใต้เราคือหนึ่งนะฮะสมาชิกที่ขึ้นทะเบียนเอาไว้นะครับกับในส่วนของสมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางแห่งประเทศเกาหลีใต้นะครับดังนั้นคุณมั่นใจได้เลยครับว่า ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้รับการรับรองแล้วก็มีสามารถที่จะจัดจำหน่ายนะครับตามมาตรฐานของประเทศเกาหลีใต้นะครับอีกอันนึงนะครับเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมชื่อดังในประเทศเกาหลีใต้นะครับ Image Up Plastic Surgery นะครับถามว่ามีความสำคัญยังไงนะครับสำหรับ Image Up Plastic เอ่อ Image Up Plastic Surgery เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นโรงพยาบาลนะครับชั้นนำในประเทศเกาหลีใต้ตั้งอยู่ที่ย่านคังนัมนะครับเจ้าของโรงพยาบาลชื่อดรคิมซองนัมนะคะคิมซองนัมเนี่ยนะครับจะเป็นเอ่อเคยเป็นดำรงตำแหน่งนะฮะประธานแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศเกาหลีใต้นะครับให้การรับรองครับว่าผลิตภัณฑ์ตรงนี้สามารถที่จะใช้ในโรงพยาบาลศัลยกรรมในเรื่องของการทรีทเมนต์ได้นอกจากนั้นไม่พอนะครับเรายังได้รับการรับรองนะครับมาตรฐานและคุณภาพและความพึงพอใจจากบริษัทซัมซุงเนี่ยฮะ บริษัท Samsung Fire and Marine Insurance นะฮะจากประเทศเกาหลีใต้นะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับแล้วก็มีคุณภาพตามที่ผู้ผลิตแนะนำจริงๆนะครับถามว่ามันมีความสำคัญอย่างไรนะฮะวันนี้เองเนี่ยถ้าผลิตภัณฑ์เราไม่ได้ผลลัพธ์นะฮะหรือไม่มีมาตรฐานการผลิตหรือไม่ได้คุณภาพนะครับทางบริษัท Samsung นะครับจะไม่มารับประกันแบบนี้โดยเด็ดขาดนะครับทีนี้ถ้าเราดูที่ขวดนะฮะ ก็จะมีโลโก้ซัมซุงอยู่ที่ขวดด้วยเห็นไหมฮะตัวเนื้อผลิตภัณฑ์นะฮะตัวนี้เราเรียกว่า Booster Ampoule Booster Ampoule คือผลิตภัณฑ์ที่ดีกว่าเซรั่มนะฮะมีความเข้มข้นสามารถดูดซึมนะฮะสามารถฟื้นฟูนะครับในด้านของสภาพผิวเนี่ยให้กลับมาแข็งแรงนะครับให้กลับมาเอ่อเรียกว่าลดปัญหาต่างๆนะครับได้ดีกว่าเซรั่มนะครับซึ่งตัวนี้เองนะครับจะมีความเข้มข้นนะฮะตั้งแต่ สามถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้โทษนะ สามถึงสิบ เท่าของเมื่อเราเทียบกับตัวเซรั่มทั่วๆไปนะครับถามว่าทำไมต้องเป็น สามถึงสิบ